สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธัญรัตน์ อู่คงคา เลขที่ 25 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/8 วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่อง ความเป็นมานิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีค่ะ เป็นวรรณคดีที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานที่ดีเด่นเรื่องหนึ่งของสุนทรภู่ ด้วยเหตุที่วรรณคดีเรื่องนี้มีความแตกต่างจากวรรณคดีเรื่องอื่นๆ แม้ว่าเนื้อหาตอนต้นของเรื่องจะยังคงรูปแบบตามขนบการแต่งวรรณกรรมจักรๆ วงศ์ๆ ทั่วไป กล่าวคือ เรื่องจักรๆ วงศ์ๆ มักกล่าวถึงตัวละครเอกเป็นโอรสกษัตริย์ต้องไปเรียนศิลปวิทยากับฤๅษีหรือพราหมณ์ทิศาปาโมกข์ แล้วจึงกลับบ้านเมือง ระหว่างนั้นตัวละครเอกหรือชายามักถูกยักษ์หรือโจรลักพาให้พลัดพรากกัน ภายหลังจึงตามหากันจนพบ แต่นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ต่างออกไป คือเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นแนวคิดแปลกใหม่เกี่ยวกับตัวละคร ฉาก สถานที่ และให้ความรู้ในเรื่องคติธรรมสอนใจ ในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้พระอภัยมณียังถือว่าเป็นตัวแทนโลกทัศน์ของสุนทรภู่ที่มีต่อชาวต่างชาติ โดยชาวสยามในสมัยนั้น ส่วนใหญ่มีมุมมองด้านลบต่อชาวต่างชาติ ด้วยมองสาเหตุการเข้ามาเพื่อแสวงหาและกอบโกยผลประโยชน์ทางทรัพยากร แต่สุนทรภู่มองในมุมกลับว่าสยามก็น่าจะได้รับประโยชน์จากชาวต่างชาติเป็นต้นว่าวิทยาการด้านต่างๆ ที่สำคัญคือสุนทรภู่ยังแสดงโลกทัศน์เกี่ยวกับสตรีที่แตกต่างจากโลกทัศน์ของคนในสังคมร่วมสมัยเดียวกัน เช่น การยกย่องสตรีที่มีความรู้ หรือสตรีที่มีภาวะผู้นำโดยนำเสนอผ่านพฤติกรรมของตัวละครละครสตรี ขอบคุณค่ะ